และนี่แหละครับก็คือ 7 แอปกู้เงินด่วนออนไลน์ที่ถูกกฎหมายในปี 2568 ครับ เยอะเหมือนกันครับ หลายคนที่ชอบถามมาว่ามีแอปกู้เงินตัวไหนเนี่ยที่มันเป็นของจริงบ้าง กู้แล้วได้เงินจริง ๆ บ้าง ผมเลยขอตอบทีเดียวแบบอัปเดตในปี 2568 นะครับด้วยคลิปนี้นะครับ โดยคลิปนี้นะครับจะรวมแอปกู้เงินออนไลน์นะครับที่เป็นของแท้นะครับแล้วกู้แล้วได้เงินจริงนะครับไม่ใช่ของมิจฉาชีพนะครับหรือนอกระบบนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นวงเงินแบบ pay later นะครับใช้ก่อนผ่อนทีหลังไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นแอปกู้เงินเลยนะครับคลิปนี้ครับก็คัดออกมาแล้วครับล่าสุดนะครับนับไปนับมาก็จะมี 7 ตัวครับผมรวมถึงตัวใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสรุป 7 แอปกู้เงินด่วนนะครับสำหรับพนักงานประจำอาชีพอิสระและอาชีพอื่นๆครับผมตัวแรกนะครับคนยังสมัครอยู่เรื่อยๆนะครับคนที่ไม่ผ่านนะครับเว้นช่วงไปสมัครใหม่ผ่านก็มีเยอะนะครับก็คือแอป Money Thunder ครับรู้ผลไวสุดใน 10 นาทีนะครับแอปนี้สมัครได้ทั้งพนักงานประจำแล้วก็อาชีพอิสระนะครับในแอปเนี่ยจะมี 2 สินเชื่อให้คุณเลือกสมัคร ตัวแรกก็คือสินเชื่อเงินสด Money Thunder ที่สมัครได้ทุกอาชีพนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยเขาไม่จำกัดรายได้ขั้นต่ำคุณด้วยนะครับวงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย 33% ต่อปี อายุผู้สมัคร 20-65 ปี และสินเชื่อตัวที่ 2 ในแอปนี้เป็นตัวใหม่นะครับเพิ่งมาไม่นานนี้นะครับก็คือบัตรเงินสดดิจิตอล Money Thunder ครับตัวนี้เฉพาะพนักงานประจำอายุ 20-65 ปี วงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท หรือสูงสุด 5 เท่าของรายได้ ดอกเบี้ย 25% ต่อปีนะครับ2ตัวนี้นะครับคุณสามารถสมัครได้ด้วยตัวเองจบด้วยตัวเองนะครับในแอปชื่อ Money Thunder ครับ ตัวที่ 2 ถัดมานะครับร้อนแรงไม่แพ้กัน มีคนสมัครตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเรื่อยๆ เพราะเขาชื่อดังนะครับใครที่สมัครไม่ผ่านก็เว้นช่วง 90-120 วันนะครับแล้วเดือน statement แล้วค่อยสมัครใหม่นะครับที่ 2 นี่ก็คือแอปกู้เงิน Finnix นี่เองครับอนุมัติไวสุดใน 5 นาที แอปนี้สมัครได้ทุกอาชีพเลยนะครับใช้แค่ statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นนะครับในแอปนี้นะครับเขาจะมีสินเชื่อตัวเดียวนะครับก็คือสินเชื่อ Nano Finnix ติดปีกครับเป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance วงเงินสูงสุด 100,000 บาท โดยผู้สมัครจะต้องมีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือน อายุ 20-60 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 33% ต่อปี ใครสนใจสามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะครับ ผ่านแอปกู้เงิน Finnix ได้เลยครับ แอปกู้เงินตัวที่ 3 ในวันนี้นะครับก็คือ Good Money by GSB ครับแอปนี้สามารถกู้ได้ทุกอาชีพนะครับโดยในแอปนี้เนี่ยจะมี 2 สินเชื่อให้เลือกนะครับ 1 ก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Good Money สำหรับพนักงานประจำและก็เจ้าของกิจการที่จดทะเบียนนะครับวงเงินสูงสุด 1 ล้านบาท หรือสูงสุด 5 เท่าของรายได้ อัตราดอกเบี้ย 19-25% ต่อปี แล้วอีกสินเชื่อหนึ่งในแอปนี้นะครับก็คือสินเชื่อ Nano Good Money นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถสมัครได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอิสระนะครับหรือค้าขายประกอบกิจการไม่จดทะเบียนครับวงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 29 ถึง 33% ต่อปี ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับผู้สมัครจะต้องมีอายุ 20-60 ปีนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับคุณสามารถสมัครได้ด้วยตนเองนะครับครบจบเลยนะครับในแอปกู้เงิน Good Money by GSB ครับ แอปกู้เงินตัวที่ 4 นะครับ A-Money ครับ ตัวนี้นะครับจะสำหรับพนักงานประจำเท่านั้นนะครับ แต่สินเชื่อตัวนี้นะครับคุณจะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน A-Money บนมือถือก็ได้นะครับ หรือจะสมัครผ่านเว็บไซต์หรือที่สาขาเขาก็ได้ครับผม สินเชื่อในแอป A-Money ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าบัตรกดเงินสด A-Money ครับผู้สมัครจะต้องมีอายุ 20-60 ปีนะครับแล้วก็มีรายได้นะครับ 5,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับวงเงินสูงสุดนะครับประมาณ 5 เท่าของรายได้นะครับอัตราดอกเบี้ย 16-25% ต่อปีครับ มาถึงแอปกู้เงินตัวที่ 5 นะครับแอปกู้เงิน Promise ครับแอปกู้เงินตัวนี้นะครับอนุมัติไวสุดใน 1 ชั่วโมง ตัวนี้นะครับก็คือสินเชื่อเงินด่วน Promise นี่เองนะครับใครที่จะสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับจะต้องเป็นพนักงานประจำหรืออาชีพพนักงานรายวันครับที่มีสลิปเงินเดือนหรือว่าหนังสือรับรองรายได้นะครับอายุผู้สมัคร 20-64 ปีครับผมมีรายได้ 8,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับแต่นะครับสินเชื่อเงินด่วน Promise ตัวนี้ถ้าคุณจะสมัครผ่านแอปกู้เงิน Promise นะครับคุณจะต้องมีรายได้ 20,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับแต่ถ้าเกิน 8,000 แต่ไม่ถึง 20,000 บาทก็สามารถสมัครได้นะครับแต่คุณต้องสมัครผ่านช่องทางอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์เว็บไซต์หรือว่าสมัครที่สาขาโดยตรงครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 15-25% ต่อปีครับ แล้วมาถึงแอปกู้เงินตัวที่ 6 นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวใหม่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะครับ ก็คือนี่เลยครับแอปกู้เงิน PayPaya ครับผม แอปนี้รู้ผลไวสุดใน 5 นาทีนะครับ จุดเด่นๆที่หลายคนชอบเลยนะครับ ก็คือสามารถสมัครได้ทุกอาชีพ แล้วไม่ต้องใช้เอกสารรายได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้สลิปในการสมัครนะครับ วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 50,000 บาทครับ อัตราดอกเบี้ย 33% ต่อปีนะครับ โดยที่ผู้สมัครจะต้องมีอายุ 20-60 ปีครับแล้วก็มีบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ใครสนใจก็สามารถสมัครผ่านแอปกู้เงิน PayPaya โดยตรงได้เลยนะครับ มาถึงแอปกู้เงินของแท้ที่กู้เงินได้จริงตัวสุดท้ายตัวที่ 7 นะครับผม คือตัวนี้เลยครับ แอปกู้เงิน Rabbit Cash ครับ แอปกู้เงินตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้รู้ผลไวขนาดนั้นนะครับ ส่วนมากประมาณ 3-5 วันครับ สามารถสมัครได้ทั้งพนักงานประจำแล้วก็อาชีพอิสระนะครับ ในแอปนี้นะครับจะมีสินเชื่อหลักๆ ที่คุณสามารถสมัครได้ทุกอาชีพอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือสินเชื่อ Rabbit Cash ผ่อนตามใจครับ วงเงินสูงสุด 100,000 บาทนะครับ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนี่ 33% ต่อปี เพราะเป็นสินเชื่อแบบ Nano Finance นะครับ ผู้สมัครตัวนี้นะครับจะต้องมีอายุ 20-65 ปี รายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชัน Rabbit Cash เท่านั้นสมัครโดยตรงได้เลยครับ และนี่แหละครับก็คือ 7 แอปกู้เงินด่วนออนไลน์ที่ถูกกฎหมายในปี 2568 ครับ แต่ละแอปนะครับก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันไปนะครับใครอยากสมัครตัวอัปเดตเวอร์ชันอัปเดตนะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเราแปะไว้ให้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปนะครับซึ่งเราคัดแต่ลิงก์ถูกกฎหมายนะครับมาให้กับผู้ชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์ครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ